สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนพบกับพี่จอยแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนรักนักสะสมทุกท่านเลย ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญโบราณนะคะ วันนี้พี่จอยมา ในเรื่องของเหรียญที่ระลึก เกี่ยวกับ กีฬาซีเกมนะคะ ของปีพ.ศ. 2538 และก็ 2528 นะคะ เป็นเหรียญ เหมือนกัน2วาระนะคะ ต่างกัน10ปีเลยทีเดียวนะคะ อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นชนิดราคา5บาทและ2บาทนะคะ เพื่อนๆ สวยงามมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆใครมีเก็บบ้างนะคะ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ พี่จอยก็จะไม่ได้ว่าเก็บมาเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ เพราะว่ามันนานมากๆแล้วนะคะ พี่จอยก็เจออะไรที่เหรียญอะไรที่แปลกๆ พี่จอยก็เก็บมานะคะ เหรียญที่พี่จอยถืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญชนิดราคา5บาทนะคะ เป็นกีฬาซีเกมที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สภาพก็ไม่ได้ผ่านการใช้งานเท่าไหร่นะคะ ก็ยังใหม่อยู่เนาะ นะคะ ก็จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะไม่มีรายละเอียดมากมายเนาะ นะคะ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่9นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นสัญลักษณ์กีฬา ซีเกมนะครั้งที่18นะคะ เพื่อนๆ อยู่ภายใต้วงกลมด้านล่างนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปกาแลเนาะก็รูปสัญลักษณ์ของจังหวัด เชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมของทางภาคเหนือของเราเนาะ ข้างบนก็จะมีข้อความว่า 9 ถึง 12 ธันวาคม พ.ศ.
2538 นะคะ ข้างล่างก็จะมีข้อความว่า 5 บาทเนาะ นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ 24 มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนัก 7.5 กรัม ลักษณะ เหรียญกลมนะคะ วงขอบมีเฟืองจักรนะคะ วันที่เขาประกาศใช้นะคะ 23 มีนา พ.ศ. 2538 นะคะ ชนิดราคา 5 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็จะเป็นไส้ทองแดงนะคะ ทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ ผลิตออกมาก็ 500,000 เหรียญนะคะเพื่อนๆ จะประมาณนี้นะคะ ขออภัยนะคะ 5 ล้านเหรียญนะคะ จำนวนการผลิตเยอะเหมือนกันนะคะ 5 ล้าน เหรียญเลยทีเดียวนะคะ ชนิด ราคา 5 บาทนะคะ ของกีฬาซีเกมครั้งที่ 18 นะคะ เหรียญใหญ่นะคะ เหรียญแรกนะคะ มาดูเหรียญที่2นะคะ ก็จะเป็นกีฬาซีเกม เหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกครั้งที่ 13 นะคะ กีฬาซีเกมนะคะ ปีพ.ศ. 2528 นะคะ น้ำหนัก 7 กรัมนะคะ ก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่นะคะของ เหรียญ2 บาท ที่ระลึกนะคะ ครั้งที่ มีบอกครั้งที่ 13 นะคะ 8 ถึง 17 ธันวาคม พ.ศ. 2528 นะคะ 2 เหรียญนี้ต่างกัน 10 ปีนะคะ เหรียญ 5 บาท ปี 38 แล้วก็เหรียญ 2 บาทปี 28 นะคะ พ.ศ. นะคะ พ.ศ. 2538 กับ พ.ศ. 2528 นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ ชมได้รับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดพี่จอยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่า ก็เก็บอย่างเดียวแต่ไม่ค่อยมีความรู้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะ ก็ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะคะ พี่จอยก็ได้เก็บไว้นะคะ ใครมีเก็บก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่จอยด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ